น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติ
เอาละมาวันนี้บอกเลยว่าขอทดสอบความสามารถในการตอบคำถามซะหน่อย
แบบนี้มาเลยดีกว่า
ม้าอะไรอยู่บนฟ้า
โพนี่
มาโพนี่ตอบซะน่ารักมาเดี๋ยวนี้นี่
อ๋อย
ม้าอ่อนนภา ม้าอยู่บนฟ้า
อ่า อะไรเอ่ย
อืม
ขนเยอะและยาว
วิทะลึ่งอ่ะจะบ้าเหรอ อยากไปบ้าอะไรแน่น้อย
ผิด
อะไร
รถบรรทุกไง
เอารถบรรทุกไม่ขนเยอะยาไม่เห็นมีขนเลยรถบรรทุก
อ่ะ ก็รถบรรทุกขนของได้เยอะแถมยาวถูกปะอ่ามาเลย
โอ้
นี่
พี่ว่าถ้าเราเล่นคำถามอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
ใช่หัวหนูอ่ะ
ไม่มีใครก็ใครอ่ะต้องสมองเสื่อมก่อน
ถูกค่ะ
รายการเรารายการอาหารจะมาเล่นตลกเคาะกันไปโป๊กป้าโป๊กป้าเดี๋ยวคงยังไม่ได้
อืม อ่า
นี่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 วันนี้วันนี้
ถาดนี้มีความเกี่ยวข้องไงคะเนี่ย
<laughs> มีความเกี่ยวข้องกับเมนูของเราในวันนี้
อืมอยากรู้แล้วว่า
นี่ไง มันจะมีเมนูอ่ะที่ใส่ถาดมาแล้วอร่อยมาก
อ๋อ
เอ
แต่อยากรู้อะว่าเป็นอะไร
อ อยากรู้ เข้าไปในร้านเลย
ไปเลย
ชื่อร้านก็แซ่บแน่ อาหารก็แซ่บแน่เจ้าของร้านยังแซ่บเลย
น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติ
นี่แหละสิ่งที่จะอยู่ในถาด
ค่ะ
ไม่ใช่อาหารว่างแต่อย่างใดมันก็คือ
อยากรู้อ่ะ
ส้มตำนั่นเอง
ส้มตำถาด
ดูหนังเรื่องนี้แล้วมีแรงบันดาลใจมากเพราะว่าหนังในชื่อเรื่องชื่อส้มตำเลยเรื่องราวก็คือฝรั่งคนนี้เนี่ยชื่อว่าบาร์นี่เนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทยโอ้โห
ค่ะ
บรรยากาศวัดวาอารามความสวยงามของเมืองไทยทำให้ฝรั่งหลงรัก
อ่า
ถูกขโมยจนหมดเนื้อหมดตัวแม้แต่พาสปอร์ตยัง
โห
ถูกเอาไปด้วยเลย ก็เลยไปแจ้งความ
ค่ะ
นะก็เลยไปพบกับนะฮะเด็กผู้หญิงไทยสองคนเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ชื่อว่ากระเต็นกับดอกหญ้า
นี่อ่า
แล้วเผอิญกำลังหนีการตามล่าจากผู้หัวโจกที่พัทยา เพราะไปขโมยของสำคัญของเขา
อ๋อ ค่ะอ
บาร์นี่ก็เลยต้องตกกระไดพลอยโจรช่วยเหลือไป
ืม
และบาร์นี่มีพลังพิเศษด้วยนะ ถ้ากินส้มตำจะมีพลังแบบมหาศาลขึ้นมา ยิ่งเผ็ดยิ่งมหาศาล
คือแบบ ต่อยได้เลย
พังเพิงทุกอย่างได้หมดเลย เรื่องราวก็สนุกสนานเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างเอฝรั่งตัวใหญ่
ค่ะ
กับเด็กไทยตัวเล็กเป็นที่มาของเรื่องส้มตำแต่วันนี้ไอสิ่งที่อยู่ในถาดเนี่ยมันอร่อยมากๆคือตำถาดนั่นเองเอ
ค่ะ อืม
ออยากกินแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ช่วงหน้าพี่จะมาพร้อมกับ ของที่มันควรอยู่ในถาดเดี๋ยวช่วงหน้าพากินส้มตำดีกว่า
ค่ะ
ร้านนี้ไม่ธรรมดา
อืม
แค่ชื่อร้านยังบอกเลยว่าแซ่บแน่เดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ว้าว
บอกเลยว่าร้านนี้แซ่บจริงๆดูหน้าตาอาหารแล้วนี่เมื่อกี้ถาดว่างๆมาแล้ว ชื่อร้านก็แซ่บแน่
ค่ะ
อาหารก็แซ่บแน่เจ้าของร้านยังแซ่บเลย
อุ๊ย
เฮ้ ย สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
า
ค่ะ
เดี๋ยวครับอ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวครับ
ะ
ชื่อปอยฉัตรวลัยนะคะ
อืมนะฮะคุณปอยเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
แซ่บแน่จริงๆเราเคยเจอกันแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยหน้าตาเราสูสีกัน
ค่ะ โอ
โอ้โ
แต่ตอน
้
ห
นี้ผมทิ้งนะทิ้งถังขยะ
ย ทิ้งไปไหน <laughs>
นี่วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งย้ายร้านเข้ามา
ใช่ค่ะย้าย location ใหม่
อืมมาอยู่ที่เดอะซีน
ใช่ค่ะ
ทาวน์อินทาวน์ ร้านใหญ่ขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีขึ้นแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
indoor outdoor เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เออแต่ความแซ่บไม่เปลี่ยน
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
เพราะดูหน้าแล้วพี่คนตำคนเดิม
อ่า
คนเดิมค่ะ
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือหน้าอก
โอ้โห มองลึกขนาดนั้นเลย
ล่ำขึ้นเพราะตำทุกวันไง
อ๋ออ๋อ
เออล่ำขึ้นนะฮะวันนี้ มาที่ร้านนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องส้มตำว่าด้วยเรื่องราวของฝรั่งตัวใหญ่ที่กินส้มตำแล้วมีพลังพิเศษ
อ๋อ
เออ
คิดออกเลย
วันนี้ตำถาดนำเสนอน้ำดำขนาดนี้ปลาร้าเจ้มจนแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แน่นอนแน่นอนปอยก่อนอื่นเท้าความก่อน
ค่ะ
แซ่บแน่นี่ไปยังไงมายังไงฮะ
ว่างว่างไม่มีอะไรทำแล้วก็ชอบทานส้มตำอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็เลยเปิดร้านขึ้นมา
เออ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทานส้มตำแบบอีสานให้อีสานคักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยอยากให้อาคนกรุงเทพได้ทานอาหารแบบอีสานแบบว่าแท้ๆเหมือนที่เราชอบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณปอยคนที่ไหน
ทาน เอาเป็นคนกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพแต่
ใช่
ได้วัฒนธรรมคักๆมา
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราไปทีละเมนูเลยดีกว่าว่าวันนี้คุณปอยจัดอะไรมาบ้างพูดถึงตำถาดก่อน
ได้ค่ะ
ตำถาดก่อนละ
ของที่นี่
ตำถาดอันนี้เป็นถาดลาวนะคะ
กัน
เป็นถาดลาวสังเกตง่ายๆว่า
ก็
หนึ่ง
ปลาร้า
ส้มตำน้ำดำอย่างนี้ปลาร้าแน่นอน
ส้มตำใช่น้ำดำปลาร้าแน่นอน
แล้วก็เครื่องเคียงเนี่ย
ค่ะ
เครื่องเคียงก็บางอย่างจะแตกต่างกับตำไทยก็อย่างเช่นอ่าหอยเชอรี่ผักดองพวกเนี้ยค่ะคือในถาดไทยจะไม่มี
ต่อไปอันนี้นี่อยากดู
พิซซ่าแซ่บแน่ความจริงแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนข้าวจี่
นึกไว้ในใจอยู่แล้วมันคือข้าวจี่
แต่ว่าเรามาเปลี่ยน กรรมวิธีการทำของเขาใหม่
เออ
ค่ะ
อ่าเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทานกับปลาร้าเนี่ยคู่กันมากเลย
โอ
โอ
ใช่แต่ว่า
้
้
ที่ร้านเราก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ววางตรงกลางให้อะไรอย่างงี้
อ่
เผื่อใครไม่ถนัดปลา
ก็จะใช่
า
ร้า
ใช่ค่ะ
ก็กินจิ้มแจ่วได้
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้อะไรอะคะ
อ่าแกงผักหวานเห็ดเผาะค่ะ
อืมเห็นนี่ก็หายากเหมือนกันเนาะ
หายากด้วย
มาถึงนี้แล้วคุณปอยต้องขอจัดซะหน่อยนะ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะฮะแล้วก็มาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะแล้วก็มีสิบเอ็ดโมงค่ะครัวปิดสามทุ่มครึ่งทุกวันเลย
เวลา แต่ก็นั่งได้แค่สี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ
นะเออ
แล้วก็จะมีสาขาแฟรนไชส์ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ศรีนครินทร์
ค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วครับคงต้องขออนุญาตครับครับผม้ขอมอบประกาศนียบัตรให้นะฮะ
โอ ค่ะ
มีประกาศนียบัตรแบบนี้ที่ไหน ยืนยันว่าแจ็คไรเดอร์มาแล้วอร่อย
โอ้โห เยี่ยมเลย
ปุดๆไปเลยอ่ามอบให้คุณปอยเลยนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นี่ และที่สำคัญครับคงจะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติครับโอ้โหยิ่งนะแช่ตู้เย็นนะฮะติดตู้เย็นไว้กลับมาเหนื่อยๆเปิดฟืบฝาเขามีแบบวิธีเปิดด้วยนะ
อืม
กรึบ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 สบายใจนี่และใครที่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ก่อนใครเข้าไปครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม คิทเช่น ไทยแลนด์ นั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้ครับนี่คือความ
ค่ะ
อร่อยนะฮะตามตำรับสไตล์ของความเป็นส้มตำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากกินส้มตำมาแซ่บแน่ส่วนใครอยากติดตามรายการของเราก็ดูผ่านทาง
ใช่ค่ะ
M Channel ที่นี่แหละครับส่วนวันนี้ครับความสนุกสนานของครัวตัว เอ็ม หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าภาพยนตร์เรื่องอะไรจะเป็นแรงบันดาลใจในการพาไปชิมอาหารบอกเลยว่าติดตามได้ที่นี่ครับผมวันนี้หมดเวลาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปลาอะไรเล็กที่สุด
ปลาเล็กไง
เฮ้ยไอ้เน่นตอบปลาหางนกยูงมานี่เลยมาให้ฟาดเดี๋ยวนี้เลย
ต้องลองต้องลอง
เราก็เลยเป็นเด็กพิเศษไปเป็นเด็กที่กินปลาร้าแต่หน้าตา
ใช่ ไม่เอา
ดี ดีก็ได้ดีก็ได้ยอมก็ได้
แต่ตาดีดีอยู่
ที่นี่มีแต่คนสวยๆหล่อๆมาทานทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
รวมทั้งพี่ด้วย
เออ
ตำโพดสเลนภาพเฮ้แต่ภาพสเล เล่นมุกอะไรแก่แก่